โอ้โหมานั่งชมผึ้งโพรงฮะนะ เนี่ยเข้ามาสร้างรังใน กล่องลังโฟมเนี่ย ดูฮะบินเข้าบินออกกัน เยอะแยะเลยฮะ ตรงรูตรงนั้นเขาก็จะ กัดสร้างเป็นรูนะ โอ้เยอะจริงๆฮะนะ ตัวก็ ถือว่าใหญ่นะ นี่แหละธรรมชาตินะถ้าเกิดว่าเรา สามารถที่จะ มีแบบว่า ดอกไม้มี เกสรดอกไม้ให้เขาหาน้ำหวานนะ ไม่มีสารเคมีมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทำให้ มีผึ้งในธรรมชาติ มาอยู่นะ อันนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงนะฮะแต่ว่าเขามาอยู่เอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ก็ใกล้จะ ถึงเดือนห้าแล้วฮะเจ้าของสวนบอกว่าอืม นั่นแหละ เดือนห้าก็คงได้ จัดการนะขอแบ่งน้ำหวาน นะ นี่ ก็จะได้น้ำผึ้งเดือนห้าเด็ดๆนะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆฮะดูฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมธรรมชาตินะผึ้งในธรรมชาติเป็นผึ้งโพรงนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ